สวัสดีค่ะ กาญจน์กนกพาทัวร์วันนี้นะคะ จะพาไปชมโครงการทาวน์โฮมคุณภาพจากกาญจน์กนก Property กันค่ะ ทาวน์โฮมฟังก์ชันเหมือนบ้านเดี่ยว หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ คุ้มค่าที่สุดในทุกทำเลรอบเมืองเชียงใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กาญจน์กนกทาวน์มีทั้งหมด สี่ ทำเลด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาญจน์กนกทาวน์หนึ่งหนองผึ้ง เริ่ม หนึ่งจุดแปด ล้านบาท กาญจน์กนกทาวน์สองแม่ริม เริ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท กาญจน์กนกทาวน์สี่หนองจ๊อม เริ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท และกาญจน์กนกทาวน์ห้ามหิดลป่าแดด เริ่ม สองจุดสี่ ล้านบาทค่ะ สำหรับกาญจน์กนกทาวน์หนึ่งหนองผึ้งเลียบถนนรางรถไฟห่างจากจุดเชื่อมต่อถนนมหิดลเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร กาญจน์กนกทาวน์สองแม่ริมติดกับแมคโครแม่ริม กาญจน์กนกทาวน์สี่หนองจ๊อม เพียง สี่ กิโลเมตรจากแยกลิขิตชีวัน ที่นี่มีความพิเศษตรงที่มีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ให้บริการด้วยนะคะ และอีกหนึ่งโครงการทาวน์โฮมใหม่ล่าสุด นั่นก็คือกาญจน์กนกทาวน์ห้ามหิดลป่าแดด เดินทางสะดวกห่างจากสนามบินเพียง สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แบบบ้านของโครงการกาญจน์กนกทาวน์ทุกทำเลนะคะ จะมีฟังก์ชันเหมือนกันทุกโครงการค่ะ โดยจะแตกต่างกันเพียงแค่การตกแต่งด้านนอกแล้วก็วัสดุเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ กาญจน์กนกทาวน์ใช้ระบบการก่อสร้างแบบ Cast in Place ซึ่งจะเป็นลักษณะการก่อสร้างที่ใช้ผนังคอนกรีตเสริมเหล็ก และทำการหล่อคอนกรีตที่หน้างานจริง โดยออกแบบให้ผนังคอนกรีตเสริมเหล็กหนาถึง สิบ เซนติเมตร รับน้ำหนักแทนเสาและคาน ทำให้บ้านก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว แข็งแรงทนทานมากกว่าระบบการก่อสร้างแบบปกติ ป้องกันความร้อน ป้องกันเสียงรบกวนได้ดี ผนังเรียบ ที่สำคัญไม่มีมุมเสาทำให้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยในบ้านได้มากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะพาไปชมตัวอย่างทาวน์โฮมที่โครงการกาญจน์กนกทาวน์ห้ามหิดลป่าแดดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ และสำหรับด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ กว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตรค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ ส่วนประตูหน้าบ้านนะคะ จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์คู่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เข้ามาที่ด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ของชั้นล่างเป็นพื้นที่แบบเชื่อมต่อกัน และก็จะเน้นเป็นพื้นที่แบบเปิดโล่งค่ะ โซนที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นที่พื้นที่ไม่เล่นเลยค่ะ สามารถวางโซฟาตัวใหญ่ๆได้ แล้วก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆได้อีกเยอะเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพื้นที่ของโซนรับประทานอาหารค่ะ ที่สามารถวางโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารแบบสี่ท่านหรือแบบหกท่านได้สบายๆเลยค่ะ มาดูกันต่อที่โซนซักล้างหลังบ้านกันค่ะ ความกว้างเท่ากับหน้าบ้านเลยนะคะ บริเวณนี้มีถังเก็บน้ำและปั๊มน้ำที่โครงการจัดให้ลูกค้าด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ กลับมาด้านในกันต่อนะคะสำหรับโซนนี้ค่ะ ทางโครงการตกแต่งเป็นเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ หรือท่านใดอยากจะกั้นเป็นห้องอเนกประสงค์เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ปรับด้านหลังเป็นครัวแทน ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งจะอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ สุขภัณฑ์ครบเซตได้แบบนี้เลยนะคะ ทางโครงการเลือกใช้ของ American Standard และห้องน้ำของชั้นล่างก็ยังสามารถอาบน้ำได้อีกด้วยค่ะ ตำแหน่งของทางขึ้นบันไดนะคะ จะอยู่บริเวณหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณชั้นสองของบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านทุกหลังมีฟอยล์กันความร้อนใต้หลังคาช่วยให้บ้านเย็นขึ้นอยู่สบายแล้วก็ช่วยประหยัดไฟอีกด้วยค่ะสำหรับชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมดสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันก่อนเลยค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องกว้างเท่ากับบ้านเลยก็คือ ห้าจุดเจ็ด เมตรค่ะ ห้องใหญ่สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆได้อีกด้วยค่ะสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีช่องรับแสงจากธรรมชาติขนาดใหญ่ค่ะ ช่วยให้รู้สึกโปร่งอยู่สบายค่ะ และยังมีระเบียงนะคะ และประตูที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำเหมือนกับว่ามีห้องน้ำส่วนตัวเลยค่ะ สำหรับห้องนอนอีกสองห้องจะอยู่โซนด้านหลังบ้านค่ะ ขนาดกำลังดี วางเตียงและวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้พอสมควรเลยค่ะ ถ้าซื้อเป็นแปลงมุมหรือว่าเป็นบ้านแฝดบริเวณห้องนอนเล็กก็จะมีหน้าต่างด้านข้างค่ะ เพิ่มช่องรับแสงในห้องได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ดูบ้านกันมาแล้วนะคะ ก็มาดูพื้นที่ส่วนกลางและ facility ของโครงการกันบ้างค่ะ กาญจน์กนกทาวน์ทุกโครงการนะคะ ได้จัดพื้นที่สีเขียวไว้ให้ด้านในโครงการ และยังมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆไว้ให้เล่นกันด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางโครงการจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมของโครงการกาญจน์กนกทาวน์ไม่ว่าจะเป็นกาญจน์กนกทาวน์หนึ่งหนองผึ้ง กาญจน์กนกทาวน์สองแม่ริม กาญจน์กนกทาวน์สี่หนองจ๊อม และกาญจน์กนกทาวน์ห้ามหิดลป่าแดดค่ะ โครงการทาวน์โฮมทำเลดี รอบเมืองเชียงใหม่ เดินทางสะดวกบรรยากาศสงบ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อีกมากมายสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมโครงการค่ะสำนักงานขายเปิดทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นค่ะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กาญจน์กนก Property ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ